ปรับพื้นที่ทำรั้วทำประตูบ้าน โดยไม่ต้องจ้างช่างทำ เป็นการลงแขกของพี่น้องในชุมชนหมู่บ้าน ด้วยน้ำใจไมตรีที่มอบให้กัน เพื่อช่วยเหลือกันด้านแรงงาน ไม่มีค่าจ้างตอบแทน มีเพียงเลี้ยงข้าวปลาอาหารเท่านั้น ประเพณีลงแขกในการทำงานแต่ละชนิด นั้นเป็นประเพณีไทยที่งดงามอีกอย่างหนึ่งของประชาชนในชนบท ซึ่งชาวชนบทจะเรียกว่าการลงแขก เป็นวัฒนธรรมประเพณีแห่งการเกื้อกูลกันของสังคมคนในอดีต ที่นับวันจะสูญหายจากสังคมไทย เพราะระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่ใช้เงินตราเป็นตัวกำหนดในการแลกเปลี่ยนด้านต่างๆ เช่นค่าจ้าง แรงงาน คำว่าลงแขกที่คนไทยสมัยนี้เข้าใจในความหมายว่าเป็นการกระทำผิดอาญา เป็นเรื่องที่ไม่ถูก ไม่ดี ไม่ถูกต้อง แต่สำหรับประชาชนในชนบท การลงแขกมีความหมายถึงน้ำใจไมตรี ที่ผู้คนในชนบทมอบให้กัน ช่วยเหลือกันในการทำงานต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงโดยเร็วนั่นเอง แต่ปัจจุบันประเพณีลงแขกในการทำงานแต่ละชนิด แทบจะไม่มีให้เห็น เนื่องจากเกษตรสมัยใหม่นิยมใช้เครื่องทุ่นแรง ใช้เทคโนโลยีในการทำงานแทนการใช้แรงงาน ทำให้บรรยากาศการลงแขกในการทำงาน ที่หลายคนมาช่วยกันเหมือนในอดีตนั้น เริ่มจางหายไปจากสังคมไทย เหลือไว้แต่ภาพทรงจำในอดีต ก่อนที่เทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตของมนุษย์เราอย่างเช่นปัจจุบัน นี่คือความสำเร็จของการลงแขกในการทำรั้วทำประตูบ้าน ด้วยน้ำใจไมตรีที่มอบให้กัน เพื่อช่วยเหลือกันด้านแรงงาน ทำให้การทำงานในครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบคุณพี่น้องในชุมชนที่ร่วมมือลงแขกในการทำงานในครั้งนี้ ขอบคุณครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์